สวัสดีครับคุณผู้ชมโอจากช่อง Living of Things สำหรับช่วง Living Idea วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเลือกซื้อน้ำล้นจากแบรนด์ Lonn ซึ่งแบรนด์ Lonn นะครับเขาก็ผลิตน้ำล้นเนี่ยที่ทำมาจากไฟเบอร์กลาส ข้อดีของไฟเบอร์กลาสก็คือมันเบาครับ แล้วมันก็ทนแดดทนฝนวางไว้ทั้งนอกบ้านในบ้านได้อย่างลงตัว เดี๋ยวเราไปดูว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง สำหรับน้ำล้นแบรนด์ Lonn นะครับก็ผลิตจากวัสดุคือไฟเบอร์กลาสนะคุณผู้ชม ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะ มีสีขาว สีดำ สีเทานะครับ จะมีลักษณะตัว texture เนี่ยคล้ายๆตัวหินแกรนิต อันนี้เป็นขนาดใหญ่สุดของที่เราเห็นนะครับ ที่เห็นอยู่ใหญ่ๆอย่างนี้นะคือเบามากๆเลยนะ เพราะว่าทำจากตัวไฟเบอร์กลาสนั่นเอง ตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อย ครับ ในงานก็เหลืออยู่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ขนาดแบบนี้นะครับ มีฐานแบบนี้ก็สามารถที่จะวางไว้นอกบ้านในบ้านได้ โดยข้อดีของความเบาของไฟเบอร์กลาสเนี่ยทำให้เราเนี่ยวางไว้ที่ระเบียงบ้านก็ได้ ไม่เป็นภาระบ้านไม่ทรุดไม่ร้าว เพราะว่าน้ำหนักเขาน้อย แต่ถ้าเราใช้ตัวน้ำล้นที่ทำมาจากหินแกรนิต หรือว่าทำจากวัสดุที่มีน้ำหนักมากเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะทำให้โครงสร้างต่างๆเสียหายได้ รูปทรงมีหลากหลายนะครับ ขนาดใหญ่สี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะที่เราเห็นอยู่เนี่ย ลักษณะสี่เหลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ในการจัดสวนเยอะมากๆ แล้วก็มีความสวยงามครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Lonn สะกดแบบนี้นะครับ L O N N แล้วก็ fiberglass dot com ในนี้นะครับก็จะมีสินค้าให้เลือกเนี่ยหลากหลายมากๆเลยคุณผู้ชม มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมินินะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมินิ แอล ศูนย์ สาม เนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งชุดที่เราเห็นเนี่ยมันมีอุปกรณ์นะครับ ทั้งปั๊มทุกอย่างเนี่ยครบอยู่ในตัวแล้ว สามารถที่จะนำไปติดตั้งนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ได้น้ำล้นแบบสวยๆแบบเก๋ๆแบบนี้ได้เลย รุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ก็จะเป็นมินิ แอล ศูนย์ สาม ที่มีฐานนะครับ ตัวนี้ สามพันแปดร้อย แล้วก็ที่เราเห็นในใหญ่ๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็ไปดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนอย่างไรนะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลย เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ย ก็เหมาะสมสำหรับวางไว้ที่สวนด้านนอกนะครับ แล้วก็ไซส์เล็กๆเนี่ย อันนี้วางไว้ในบ้านก็ได้นะ ไม่ใหญ่มากนัก ขึ้นอยู่กับเลือกที่จะไปวางไว้บริเวณใดๆของบ้าน คราวนี้เราไปดูก่อนว่า เอ๊ะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ย ด้านในมันมีอะไรบ้าง ด้านในเนี่ยก็จะมีตัวปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กใหญ่ตามน้ำล้นของเรานั่นเอง ก็จะมีสายไฟฟองน้ำทุกอย่างเนี่ยครบเป็นเซตเลย ในการที่จะประกอบนะครับ แล้วก็เราสามารถประกอบได้ด้วยตนเองนะ ไฟเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ไฟบ้านปกติได้เลยนะครับ ตัวนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้น้ำล้น ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปวางไว้จุดใดๆของบ้าน ก็เรียกได้ว่าเพิ่มสุนทรียภาพของสวนเรานะ ได้ทั้งเสียงน้ำ แล้วก็ได้ทั้งความชุ่มชื้นจากน้ำด้วยนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยก็ง่ายกว่า น้ำล้นที่เป็นหินหรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ย ก็เขาจะมีเรื่องของการ เกาะติดของตัวตะไคร่ต่างๆเนี่ยน้อยกว่า ก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะครับ สิ่งที่ต้องแนะนำนิดนึงก็คือเรื่องของเรียกว่าตะกอนของน้ำที่มีการหมุนเวียนนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำ อย่างอันนี้เขาก็แนะนำให้ทำการทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนน้ำเนี่ยทุกสัก หนึ่งถึงสอง เดือนครั้ง ก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีความใสสะอาด ก็เช็ดทำความสะอาดได้ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อไปได้นะครับ ก็ไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เป็นน้ำล้นจากแบรนด์ล้น น้ำล้นที่มีลักษณะเบานะครับ แล้วก็ทนแดดทนฝนที่ทำจากวัสดุที่เรียกว่าไฟเบอร์กลาส ก็ตอบโจทย์ นะที่จะไปวางไว้ในพื้นที่ต่างๆภายในบ้านโดยที่ไม่เพิ่มภาระให้กับตัวโครงสร้างของบ้านนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ